ความเจ็บปวดเป็นครูที่ดีที่สุด หากคุณปล่อยให้มันสอนคุณ บางครั้งชีวิตโยนมันทิ้งมาให้เราในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง บางทีอาจจะเป็นการสูญเสียที่คุณคิดว่ารับมือไม่ไหว หรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวังที่ทำให้หัวใจคุณบอบช้ำ แต่เชื่อเถอะว่าความเจ็บปวดเหล่านี้แหละที่จะเปิดตาคุณให้เห็นถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ มันสอนให้คุณรู้ว่าแต่ละวันมีค่าแค่ไหน ความสุขในช่วงเวลาปกตินั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คิด และคุณจะเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับทุกช่วงเวลา มันสร้างความเข้มแข็งในตัวคุณ ทำให้คุณเห็นความงามในความอ่อนแอ ความสามารถในการลุกขึ้นใหม่เมื่อชีวิตทำให้คุณล้ม สิ่งที่เจ็บปวดกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้คุณใจเย็น และเข้าใจว่าไม่ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคขนาดไหน แต่ทุกอย่างมีจุดหมาย เหมือนการเดินทางที่ต้องเผชิญกับพายุ แต่สุดท้ายคุณจะได้เห็นรุ้งงามที่มีค่าหลังฝนตก ดังนั้นอย่าทำให้ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่คุณหนี แทนที่จะหลบมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ลองเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่เอาชนะ แต่ยังทำให้คุณเป็นตัวคุณที่แข็งแกร่งและมีความหมายมากขึ้น คุณมีประสบการณ์หรือคำถามเกี่ยวกับความเจ็บปวดในการเรียนรู้บ้างไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดกันในคอมเมนต์นะ